สวัสดีครับ ผมสิบตำรวจตรีวรเทพเติมศรีรัตน์ รหัสนักศึกษา หกแปดห้าสองสามห้าศูนย์สองหนึ่งศูนย์ศูนย์ กลุ่มเรียน หกห้าหนึ่ง กฎหมายอาญาคือกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องอะไร กฎหมายที่เกี่ยวกับการกระทำความผิดและโทษทางอาญา เป็นกฎหมายที่กำหนดว่าการกระทำแบบไหนเป็นความผิด เช่น ฆ่าคนตาย ลักทรัพย์ ฉ้อโกง ทำร้ายร่างกาย และกำหนดด้วยว่าผู้ที่ทำความผิดจะได้รับโทษอย่างไร เช่น จำคุก ปรับ ประหารชีวิต กักขัง หรือริบทรัพย์ เครื่องมือของรัฐที่ใช้ในการคุ้มครองความสงบเรียบร้อย ความปลอดภัยในสังคม และสิทธิของบุคคล โดยการห้ามไม่ให้ประชาชนทำสิ่งที่เป็นอันตรายต่อผู้อื่น หรือสังคม และหากมีการฝ่าฝืนก็จะถูกลงโทษตามที่กฎหมายกำหนด ตัวอย่างกฎหมายอาญา มาตรา สองแปดแปด ฆ่าผู้อื่น โทษประหารชีวิต จำคุกตลอดชีวิต หรือจำคุกตั้งแต่ สิบห้า ถึง ยี่สิบ ปี มาตรา สามสามสี่ ลักทรัพย์ จำคุกไม่เกิน สาม ปี หรือปรับไม่เกิน หกหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ มาตรา สามสี่หนึ่ง ฉ้อโกง จำคุกไม่เกิน สาม ปี หรือปรับไม่เกิน หกหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ มาตรา สองเก้าห้า ทำร้ายร่างกายผู้อื่น จนเป็นเหตุให้เขาได้รับอันตราย แก่กายหรือจิตใจ จำคุกไม่เกิน สอง ปี หรือปรับไม่เกิน สี่หมื่น บาท การฆ่าตัวตาย การฆ่าตัวตายไม่ถือเป็นความผิดทางอาญา เพราะเป็นการกระทำต่อตนเองไม่ใช่ผู้อื่น แต่ถ้ามีผู้อื่นเข้ามาเกี่ยวข้องเช่น ยุยงส่งเสริมให้ฆ่าตัวตาย มาตรา สองแปดแปด ประกอบมาตรา แปดสิบสี่ ช่วยเหลือในการฆ่าตัวตาย มาตรา สองร้อยเก้าสิบสอง ผู้ที่ช่วยเหลือยุยงอาจมีความผิดได้ แต่ผู้ที่พยายามฆ่าตัวตายเองไม่มีความผิด สรุป การกระทำของนายกไม่เป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตราที่ สองร้อยแปดสิบแปด ถึง สองร้อยเก้าสิบสี่ เพราะเป็นการพยายามฆ่าตัวตาย ซึ่งกฎหมายไทยทำคลิปครับ ไม่บัญญัติเป็นความผิดอาญา ส่วนที่สาม คำถามให้นักศึกษาแสดงความเห็นเกี่ยวกับหลักกฎหมายอาญาเรื่องต่างๆ ดังต่อไปนี้ หนึ่ง ความตระหนักในคุณค่าและคุณธรรม จริยธรรมความเสียสละและซื่อสัตย์สุจริต ตอบ หลักกฎหมายอาญามีบทบาทในการคุ้มครองคุณค่าและศีลธรรมของสังคม เช่น การบัญญัติให้การลักทรัพย์เป็นความผิดมาตรา สามร้อยสามสิบสี่ หรือการฉ้อโกงเป็นความผิดมาตรา สามร้อยสี่สิบเอ็ด แสดงถึงความสำคัญของความซื่อสัตย์สุจริต บุคคลที่ตระหนักคุณธรรมและเสียสละย่อมมีโอกาสน้อยที่จะละเมิดกฎหมายอาญาและลดปัญหาอาชญากรรม ความมีวินัยตรงต่อเวลาและความรับผิดชอบต่อตนเองและสังคม ตอบ กฎหมายอาญาสะท้อนหลักความรับผิดชอบต่อผลการกระทำของตนเอง เช่น การกระทำโดยประมาทจนผู้อื่นได้รับอันตรายหรือเสียชีวิต ต้องรับโทษตามมาตรา สองร้อยเก้าสิบเอ็ด การมีวินัยและรับผิดชอบต่อตนเองและสังคม จึงช่วยป้องกันการกระทำความผิดและลดความเสี่ยงต่อการละเมิดสิทธิของผู้อื่น สาม ความมีภาวะเป็นผู้นำและผู้ตามที่ดี ความหมายสามารถทำงานเป็นทีม การเคารพสิทธิและการรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น การเคารพกฎระเบียบและข้อบังคับต่างๆขององค์กรและสังคม ตอบ หลักกฎหมายอาญามุ่งเน้นไปที่การคุ้มครองสิทธิขั้นพื้นฐานของบุคคล เช่น สิทธิในชีวิตและร่างกายมาตรา สองร้อยแปดสิบแปด ถึงมาตรา สองร้อยเก้าสิบห้า การเคารพสิทธิของผู้อื่น การทำงานร่วมกันอย่างเป็นระเบียบ และการปฏิบัติตามกฎเกณฑ์ของสังคมและองค์กร ซึ่งจะช่วยลดความขัดแย้ง ลดการละเมิดกฎหมาย และการสร้างสังคมสงบเรียบร้อย ในฐานะนักศึกษากฎหมายอาญา ท่านคิดว่าคุณลักษณะใดของนักนิติศาสตร์ที่สำคัญที่สุดในการทำประโยชน์แก่สังคมและเหตุใดจึงควรมีคุณลักษณะนั้น ในฐานะนักศึกษากฎหมายอาญา ผู้เขียนเห็นว่าคุณสมบัติที่สำคัญที่สุดของนักนิติศาสตร์ในการทำประโยชน์แก่สังคม คือความสามารถในการสร้างสมดุลระหว่างความยุติธรรมตามบทกฎหมายกับความเมตตาต่อเพื่อนมนุษย์ หากนักนิติศาสตร์ยึดถือเพียงกฎหมายโดยไม่มีความเข้าใจในความเป็นมนุษย์ ก็อาจนำไปสู่การบังคับใช้กฎหมายที่ไม่ตอบสนองต่อบริบทของชีวิตจริง ในทางกลับกัน หากมีความเมตตาโดยขาดหลักการทางกฎหมาย กฎหมายก็จะสูญความศักดิ์สิทธิ์และไม่สามารถคงความยุติธรรมได้ ดังนั้น การสร้างสมดุลระหว่างกฎหมายและความเมตตานั้น จึงเป็นสิ่งสำคัญเพื่อให้กฎหมายเป็นเครื่องมือที่ช่วยสร้างความยุติธรรม ความสงบสุข และความเป็นธรรมในสังคม จบการนำเสนอ ขอบคุณครับ